ค่ะก็ออกมาเน้นย้ำนะคะเรื่องของกระบวนการผลิตสำหรับโรงงานต่างๆในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามคลิปแน่นอนนะคะแต่ว่านอกจากนี้แล้วนะคะเรื่องของรูปแบบการทำการเกษตรนั้น
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้เกษตรกรนั้นมีความมั่นคงต่างๆเนี่ยก็มีรูปแบบของ contract farming อันนี้ได้ยินกันมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางนักวิชาการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ดร.นิพนธ์ พัวพงศกรนะคะก็ออกมาบอกว่าเกษตรพันธสัญญาหรือว่า contract farming เนี่ยแหละค่ะจะต้องอาศัยนะคะเรื่องของการทำการเกษตรนะคะที่จะต้องไปร่วมมือกับภาคธุรกิจ ที่ภาคธุรกิจเองก็จะต้องมีเรื่องของความซื่อสัตย์นั้น แล้วก็จะทำให้มีการพึ่งพากันและกันสู่ความสำเร็จค่ะ
ดร.นิพนธ์ พัวพงศกร นักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นของระบบเกษตรพันธสัญญา หรือ Contract Farming ว่าที่ผ่านมามีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็น และประเมินทั้งข้อดีข้อเสียของระบบดังกล่าวไว้มากมาย โดยทุกคนทุกฝ่ายระบุว่าเป็นระบบที่ดีและมีประโยชน์ต่อทุกฝ่าย เช่น บริษัทมีวัตถุดิบในการผลิตอย่างต่อเนื่อง และได้รับผลตอบแทนค่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ได้ลงทุนทำวิจัย ฝ่ายเกษตรกรก็มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ส่วนผู้บริโภคจะได้รับสินค้ามีคุณภาพสูง และถ้าระบบเกษตรพันธสัญญาเข้มแข็ง จะทำให้ supply chain ของอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ห่วงโซ่การผลิตสั้นลง และได้สินค้าอาหารที่มีคุณภาพดีขึ้น ส่งขายได้ทั่วโลก เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของชาติจากความหมายของระบบดังกล่าว เมื่อกล่าวถึงหุ้นส่วนธุรกิจ หากทั้งสองฝ่ายรู้หน้าที่และความรับผิดชอบของตน ตลอดจนปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด ไม่ละเมิดสัญญาหรือเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ย่อมจะทำให้ธุรกิจนั้นเจริญรุ่งเรือง แต่หากต้องการให้ระบบเกษตรพันธสัญญา เอื้อประโยชน์ต่อทุกฝ่ายได้อย่างยั่งยืน ความซื่อสัตย์ต่อกัน ถือเป็นกฎข้อแรกที่ทั้งสองฝ่ายพึงตระหนัก และประการต่อมาคือสัญญาต้องเป็นธรรม
ในปกติเวลาทำการค้ามีทั้งคนดีและมีทั้งคนเลว แล้วคนดีและคนเลวมีทั้งสองข้าง พ่อค้าโกงเบอร์เกษตรกรเยอะ เกษตรกรโกงพ่อค้ามีไหมเยอะ มีทั้งสองข้างโกงกันไปโกงกันมาแหละอันนี้แหละคือ การพัฒนาการของธุรกิจ ถ้าเราสามารถขจัดเรื่องการโกงกันไปโกงกันมาได้เนี่ย ธุรกิจมันก็เดินไปตามปกติ เดินไปแบบบนพื้นฐานของความสุจริตในการทำธุรกิจ
ทั้งนี้ ดร.นิพนธ์ พัวพงศกร ได้ฝากข้อคิดไว้ว่า ระบบเกษตรพันธสัญญาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาภาคเกษตรของประเทศ การยึดมั่นบนความจริงใจต่อกัน รับผิดชอบหน้าที่ของกันและกัน โดยไม่คดโกงเอาเปรียบกัน นอกจากจะนำมาซึ่งความสำเร็จในอาชีพด้วยกันทุกฝ่ายแล้ว ยังถือเป็นการร่วมปฏิรูปประเทศอีกด้วย
ถ้าขนาดคือข้อจำกัด ลองท้าทายด้วยพลังที่ใหญ่เกินตัว